ไอ
มาอุ๊ย
อ่ะอันเนี้ย อ่านชื่อเพลงไม่ออก แหละ ช่างมันเถอะนะคะเอาเป็นว่า <laughs> มันเป็นภาษา
แต่ก็คือเป็น stage dance แล้วถูกป่ะเซตเนี่ยอ๋อหรือว่าลองใส่แว่นเผื่ออ่านออก
เป็นแดนและ <laughs> เกี่ยวแม่นกูมันแปลภาษาได้หรอ อ่ะไม่เป็นไรแปะไว้ก่อนมันไม่มีชื่ออังกฤษอะ
ไม่อะไร
อืม
วังกวา
มีใครบ้างดีกว่าอะมา
วังกวาบี มีสามคน
แททิปซอ
วังเด
อ๋อไม่ใช่เหรอ
จังงานเนี่ยจริงเหรออาจารย์นะไอที่สองไง
อ่าไม่ใช่
โอเค
มีจูยอนของฉัน
มีจูยอนของเธอแล้วก็มีแทยัง คนที่แบบหน้าชัดๆ SF9 อะ
SF9
แล้วก็ดงฮยอกตัวเต้นสเต็ปเท้าไฟของ iKON
อืม
เต้นไม่ไหวเต้น มีใครเคยดูดงฮยอกเต้นไอ้นี่ไหม เต้นแบบเพลงทั่วไปอะ
อืม
เพลงเออกูดูมันจะมีแบบชอบเต้นเพลงคริสบราวน์อะไรอย่างเงี้ยเลิศ
โรงเรียนคนไหนวะ
ที่โชว์เพลงไอเนี่ยซาลาเหงยเฮต้านะนึกภาพก่อนแล้วคนที่เต้นแล้วนอนอะ
เออ
อ๋อนอนจากข้างบนที่ลงมานะอ่า
ที่หน้ายาวๆปะหน้าเล็กๆปะ
ใครหน้าไม่เล็กอ่ะ
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูจะกูว่ากูจำถูกกูจำถูก
เออโอเคอะไรนะเอาเลย
อยากดูแล้ว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วคือใครรู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะ
ผมหยิกๆเออเออ
อ่ะน่าจะใช่ผมยาวผมยาวผมยาว
ก็หน้าเล็กจริงอ่ะอีดอก
สามกษัตริย์เหรอ
เล่นไฟกันเหรอ
กูสามไม่พูด
จูยอนเปิดแรงมาก
โอเค
จูยอนเปิดแรงมากโอ้ย
โอเคเลย อ๋อ
ไปหอคำหลวง
มึงว่าเขาจะเอาไปเล่นหนังไปเล่นละครบ้างปะ
กูว่าต้องมีอ่ะหน้าตาพระเอกซีรีส์ขนาดนี้ มึงเหมือนกูฝันไปได้เห็นเจอผมยาวอ่ะนี่ไงดงยอกอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยดีมากอุ้ย
โอเค
มึงแล้วคนนี้ก็เป็นตัวรองไม่ใช่หรอ เต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ออลราวเดอร์เปล่า
เออ
อุ้ยอุ้ยน่ารักจิตโอ๊ย เป็นไรอ่ะ โอ๊ย
ใคร
อะไรใคร
ข้างหลัง
เห็นเขาพูดกันว่าเหมือนจะเป็นพระมเหสีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโดนประหารเหรอ
โดนประหารอะไรอย่างเงี้ย สายตา ทำอะไรกัน
เปลี่ยนชุดปะ
โอเค นี่คือเปลี่ยนปะ
เออ
อ๋อเออเปลี่ยน
เฮ้ย
อืม เอาดี
อืม
เฮ้ยดาบงงมากเลยอะ
ดาบหัก
แต่ว่า
โอ้โหจิบน้ำชา
ฟาดแรงอ่ะ
โอ้โห
อุ๊ยพลิกโต๊ะกลับขึ้นมาเหรอ
อุ้ย
เกินไปมั้ง
มึงจูยอนเกินไปแล้วอะ
อืมคนนี้ก็ไม่ไหว inner ใดๆอ่ะ โอเค อ่ะเปลี่ยน mood แล้ว กูเลิกจิกตัวเองก่อนเขาเปลี่ยน mood แล้ว
นำมาหมุนมาปุ๊บจะมีจูยอนปะเนี่ย
กูว่ามี โอเค
มาก
เป็น feel ฟ้าหลังฝนเงี้ยเหรอ
ไม่รู้แต่กูว่า inner จูยอนไม่เหมือนพระเอกเลยอะ
เหมือนอะไรเหมือนตัวร้ายเหรอ
เหมือนตัวร้ายที่หล่อมากอะ
เออเออเข้าใจ
ให้ feel เหมือนแบบว่าเมื่อกี้น่าจะแบบว่า ดุดุหน่อยอะแล้วนี้ดูเป็นแบบดูเป็นคิดถึงดูเป็นแบบ
ไม่กูว่าเมื่อกี้เป็น feel ล้างแค้นให้ปะแล้วก็แบบสุดท้ายก็เนี่ยอาจจะล้างแค้นสำเร็จแล้วหรืออะไรเงี้ย แก้วเหล้าเหรอ
อ้อยเลือดเลือดเลือด อยาก close up จูยอนนะกูไม่ไหวนะมา
อืม
close up จูยอนตอนนี้
เขาก็ต้องโค้ดปะ
กูไม่ขอเป็นนางเอกกูจะไปอยู่กับตัวร้าย
แล้วมึงรู้ยังเขาเป็นตัวเอกตัวอะไรยังไม่รู้
กูให้เขาเป็นตัวร้ายกูให้เขาเป็นตัวร้ายสำหรับกูเพราะว่าหน้าอย่างนั้นอะตัวร้ายส่วนมากจะแบบอย่างเงี้ยแหละ
ดีอ่ะอันนี้ดีทุกคนเลยอ่ะ
กูเคยบอกใช่ป่ะว่ากูพยายามเสพ The Boyz อะแล้วกูเลือกไม่ได้ระหว่างจูยอนกับซอนอูอะ
อืม แล้วตอนนี้เลือกได้แล้วเหรอ
มึงเลือกได้แล้ว
เลือกไม่ได้ก็เลือกไม่ได้
แล้วเกิดมาเหมือนเลือกได้แล้วอ่ะ
ก็คือเขาจะบอกว่าเขาเลือกไม่ได้จริงๆเขาจะพยายามจะบอก
เออเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจยังว่าทำไมถึงเลือกไม่ได้อะคนนึงก็แบบแรปแบบดูแบบกูชอบมากเลยแต่หน้าไม่ไทยกูอย่างเงี้ยแต่
เข้าใจ เข้าใจ
เออแต่ว่ากูเลือกได้แล้ว
เนี้ยแบบ
เลือกว่า
จูยอน
เอาแล้วคนนั้นปล่อยแล้วเหรอ
โอเค
คนไหน
ฮยอนแจ
ฮยอนแจเหรอฮยอนแจ เออ อ่ะเดี๋ยวย้อนอดีตมานั่งหามาหาจูยอนที่อดีต
อ่ะเอาอันนี้ก่อน
ปัจจุบันยังฮยอนแจเออเอาโชว์
เอาโชว์นี้ก่อน
เอาโชว์นี้เหรอ
นี้ดีกว่า
ชอบมาก
อันเนี้ยอันการขอพูดก่อนก็คือรู้สึกว่า นี่ขอพูดถึง ยูแทยังแล้วกันคุณแทยังก็คือแค่รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวนะ นี่คิดว่าแนวเนี้ย เหมาะกับเขา มันดูแบบ โอ๊ยไม่ไหวมันแล้วมาลำดาบเอยอย่างเงี้ยแล้วหน้า
อืม
คือหน้าดูเป็นองครักษ์คือต้องไปเล่นละครพีเรียดแล้วอะ
อืม
แล้วเข้าใจปะ เออส่วนคนอื่นก็ดีอยู่แล้วไม่แย่งจูยอนเพราะว่าแบบ
คือชอบเสียงเข้าใจป้าเมื่อกี้มากเลยอ่ะอยากกอกลับกูกอ
เข้าใจปะ
คือ
กลับไปบ้าง
ความรู้สึกนี้นะชื่ออะไรนะแทยังเหรอ
แทยัง
เป็นแบบ ความรู้สึกเนี้ยจากคนที่แบบว่าไม่รู้จัก SF9 อ่ะ
อืม
เพิ่งมารู้จักในรายการเนี้ย stage เนี้ยเกิดมากเลยอะเพราะว่าทุก stage ที่ผ่านมาคือชีเป็นคนที่น่า unique นะน่าจำนะแต่แบบว่ามันเหมือนแบบบางคนยังแบบยังไม่หลงเสน่ห์ชีอะแต่อันเนี้ยแบบ
อืมน่าจำอืม มันต้องเต็มเต็มแล้วว่าเพราะมาคนเดียว
ใช่คนที่ลำดาบปะ
ใช
ใช่
่
กูเพิ่งพูดอยู่
เออกูลืม
โอเค
ก็คือเท่าที่เห็นนะตอนแรกก็ มันมีกูไม่รู้เขาเป็นตัวรองใช่ไหม
ใช่คือ stage ที่ผ่านมาก็แบบร้องก็อะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ลองอืม
แต่นางก็เต้นได้ดีนี่ดังเออแล้วแบบชอบตอนที่แบบลำดาบเสร็จแล้วนิ่งอะตอนที่โยนดาบมาแล้วนิ่งเลยนิ่งแค่นั้นอะ
ใช่ไง ใช่แล้วปุ๊บจบเลยอ่ะ
เออคือตอนแรกเหมือนฟึบฟึบมาแล้วก็อย่างเงี้ย
เออไม่มีขยับไม่มีอารมณ์พัดอะไรเลยนิ่งคือนิ่งและนิ่งแบบ มันต้องวาดรูปแล้วอะ
อืม
เป็นรูปวาดแล้วอะ นิ่งเป็นรูปวาดเลย
ก็คือแฟนคลับ SF9 สบายใจได้แล้วนะ Kingdom SF9 มาแล้ว SF9 มาถึงแล้วอ่ะ
กูว่าคือจบแล้วต้องปังอ่ะ
อืม
อืม
มันต้องไปทั้งหมดดิกูว่า แบบว่าไปทั้งหมดทั้งทีมเนี่ยมันต้องมีโชว์หนึ่งสำหรับแต่ละวงที่มันปูก ให้เราจำอะ
อืม
เพลงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละวงอะ
อืม ก็คือรอดู final อ่ะ
รอดู final เท่านั้นแต่ตอนเนี้ย
เออ
คือมันเราทำได้แค่คอมเมนต์รวมๆเพราะว่ามันเขาทำคะแนนรวมกันใช่ไหมล่ะเออ
ใช่
อืม
เราแยกคนไม่ได้ เสียดาย
ก็คือถ้าทีมไหนชนะอย่างเช่น อันเนี้ยเขาบอกว่ามีคะแนนให้ stage ละ5,000คะแนนใช่ไหม
อืม
ก็คือแรป5,000เต้น5,000ร้อง5,000ซึ่งเนี่ยสมมติว่า อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราขออีกทีแต่ว่าเท่าที่ฟังมาฟังชางมินพูดมาก็คือเนี่ยสมมติว่าแรปประกาศไปแล้วว่า <laughs> แรปประกาศไปแล้วว่าฝั่ง AT Stay Kid แล้วก็ B2B ชนะเนาะเขาจะได้กันทีมละ5,000อ่ะก็คือรวมเป็น15,000เข้าใจไหม
อืม
อะไรประมาณนั้น เออ
ต่อไปเหลือ stage สุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับอาทิตย์นี้
ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้ดูตอนนี้หรอก
เราสามารถกระโดดและหายตัวได้ปะ ทำแบบเหมือนแบบ beauty blogger หรือยูทูบเบอร์ทั่วไป
ปุ๊บปุ๊บ
ปิดเถอะ
ลองกระโดดกันไหมเผื่อทำได้นะ
ปิดเถอะปิดเถอะ
ลองดูไหม ว่าเหมือนเผื่ออยู่ดีมันก็ทำได้เองนะบางครั้งอะ MacBook Apple อย่างเงี้ยลองดูนะ
อ่าโอเคโอเค อ่ะ
โอเคลองดูนะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แป๊บนึงดิ
สามอ่ะ
กระโปรงมันยาว
โอเคหนึ่งสองสาม
ใครจะตัดให้มึง